ตอนนี้เครื่องที่ผมคราฟได้แล้ว นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเครื่องแบบว่าเหมือนเอา2เครื่องมารวมกันนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ 1% ผมจะทำการเคลม แต่เพื่อนๆก็แค่แบบมาเปิดกล่องตรงนี้ครับ แล้วเราก็สะสม ชิ้นส่วนแบบทุกวันเราเล่นเกมนี้หน่อยเขาจะให้เหรียญนี้มาเรามาเปิดกล่อง นี่ครับเพื่อนๆ ผมก็ได้159แล้วอีกนิดหน่อย 160โอ้ที่เต็ม ตรงไหนดีนะ อันนี้ไม่เก็บดีกว่า ของแทน โอ้ ก็ยังไม่ พลังก็ยังไม่40 ล้านอยู่ดีอ่ะ อีกหน่อยนึงอยากได้เครื่องนี้เพื่อนๆเครื่องนี้แบบว่าแรงจัดเลยอ่ะ อันนี้ผมขาดชิ้นนึง ผมว่าจะซื้อในตลาด แต่ผมมีเครื่องนี้แล้วไง ว่าจะซื้อมาขายแล้วมาทำอันนี้แทนดีไหมเนี่ย แต่อันนี้ก็ดีนะเพื่อนๆอันนี้ขาย100เหรียญราคาไม่แตกต่างกันเลย แต่อันนี้ได้โบนัสด้วย 3% อันนี้ผมก็ยังไม่มี ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เกมแบบว่าเราจะขุดเหรียญอะไรก็ได้ เพื่อนก็แค่ <coughs> เข้ามาเล่นเกม <coughs> อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ตอนนี้มีกิจกรรมด้วย แบบถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นผ่านเกมนึงเพื่อนๆก็จะได้ point แล้วก็รับของรางวัล นี่ครับเพื่อนๆ เกมนี้ถนัดผมเลย แล้วแต่เพื่อนๆชอบเล่นเกมไหน เกมนี้แบบง่ายมากๆเพื่อนๆ สมมุติว่าเราเนี่ยเราดาวขึ้นเราก็จะได้500 point แล้วแต่ เพื่อนก็เล่นเกมละครั้งใช่ไหมเพื่อนๆก็ ผ่านเวลแรกแล้วก็รับของตอนนี้ผมอยู่เวล น่าจะเวล4เวล5ไม่แน่ใจ เกมนี้ก็ง่ายเพื่อนๆเกมนี้ได้ point เยอะนะครับ โอ้ โอ้ เพื่อนๆเกมนี้ได้ point เยอะ ผมจะเล่นสลับกันแค่2เกมเนี่ยเพื่อนๆเอา point แล้วก็พอเล่น2เกมจบมันก็จะแบบเหมือน เนี่ยอันนี้ผม drop ได้เศษเหรียญเอาไว้ซื้อของได้ เนี่ยแต่เกมอื่นผมไม่ชอบเล่นไง เกมเนี้ยเปิด flip coin อะไรอันนี้ก็ง่ายอันนี้บางทีผมก็เล่น อันนี้กดซ้ายขวาซ้ายขวา ขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ผมกดมั่วนะ ดูกดมั่วยังผ่านอ่ะ เพื่อน เนี่ยเพื่อนๆแต่มันได้ point น้อยนะผมเลยไม่ค่อยอยากเล่น นี่อะไรอ่ะ เริ่มเลย อ๋อและพลังเพิ่มนิดนึง ผมอยากได้เครื่องนี้มากเลยครับเพื่อนๆ แต่ว่าชิ้นส่วนมันแบบโอ้โหยาวไกลเหลือเกิน แต่อันนี้ผมมีแล้วไง สงสัยต้องเอาอันนี้ไปขายแล้วแบบ มาซื้อเครื่องนี้ในตลาดน่าจะดีกว่าเครื่องนี้ผมยังไม่มีเลย เมื่อก่อนผมเล่นนะผมก็เติมนะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เติมแล้วผมบอกว่าเก็บเหรียญอย่างเดียวเลย นี่ทุก10 นาทีแล้วก็จะได้ แล้วแต่ว่าเรา mining เหรียญอะไรอย่างผม mining เหรียญ Dogecoin ก็จะได้เหรียญ Dogecoin กิจกรรมผมก็ไม่ได้ทำอะไรเข้ามากดนิดหน่อยนี่ก็แบบมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู อ๋อนี่นิดเดียวได้แล้ว100ทำอะไรดีกว่าอันนี้มันแบบว่า ให้เราคราฟชิ้นส่วนให้ครบ100ครั้งครับผมเหลือ19ครั้งจัดไป ชิ้นส่วนไหนถูกๆมั่ง โอ้ไม่ต้องแพงนั้นเลย อันนี้ดีกว่า มีเงินไหม โอเค ซื้อเลย บาทเดียว แล้วเราก็มาคราฟเพื่อนๆกดที่ตรงนี้ครับ ก็อันนี้พาร์ท นี่ไงเพื่อนๆผมก็เมื่อกี้ขาด19ใช่ไหม นี่ครับเพื่อนๆแค่นี้เอง ผ่านละ ผมก็ไปกดรับ ได้ กดรับตรงนี้ครับเพื่อนๆ ไม่ใช่นี่ดีกว่า นี่ weekly นี่ครับได้100ได้เหรียญอันนี้100แล้วก็สามารถเอาไปเปิดกล่องนี้ได้ครับเพื่อนๆ กล่องอยู่นี่ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆกล่องก็จะมีแบบว่าอันนี้เป็นใบพัดอันนี้เป็นสายไฟ อันนี้เป็นเหมือนแบบชิป แล้วก็สามารถเปิดเครื่องได้ด้วยครับเครื่องแรงนั้นเลยแต่เครื่องอันนี้ส่วนมากจะแรงจริงแต่ว่าไม่มีโบนัส อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆวันนี้ผมใช้เหรียญตอนแรกผมมีเยอะเหมือนกันแต่ว่าผม เปิดกล่องเอาไปคราฟเครื่องนี้หมดแล้วครับ เครื่องที่ผมเพิ่งเคลมมาเมื่อกี้เพื่อนๆนี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ขุดเหรียญ LTC มีหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ LTC Ethereum Binance Dot Paragon เหรียญ Solana Tron มาหมดครับ ขอบคุณครับ